สวัสดีครับ วันนี้วันที่20เท่าไหร่28 28แล้วครับ28ดีกว่า โอ้ มันฮอดอีก3 นาที ยัง27อยู่ ห้องว่ามัน ถือสีแท้ <laughs> สุดท้ายอ้ายก็เก็บของครับผมนี่ ทีมงานอุบลสายัณต์ซาวด์ออนทัวร์ 2นี่ครับ จานแม็ก ว่าสิเลิกจักตี 3ไม่เลิกซ้ำครับเลิกก่อนเวลาครับ
เป็นไงครับ
เหตุการณ์บ่ปกติ เหตุการณ์บ่ปกติครับงัวน้อยออกลูก <laughs> งัวน้อยออกลูก อาจารย์ต้าเก็บไฟลงเลยนะ เราจะได้เก็บ เวทีตู้ลำโพงแล้ว
ทีมงานประสาทแดก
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 นี่ครับทีมงาน ทีมจอครับทีมจอปลาเหียนเป็นมาจากอุบลราชธานีครับผม วารินสำราบครับผม มาไกลครับมาไกลมาแต่อุบลมาแต่ยโสโอ้ไกลอีหลีข้ามทวีปมาเลย อาจารย์นาทีกำลังเก็บของครับผม อาจารย์ ซาวเอนจิเนียร์เพิ่นก็เก็บของแล้ว รู้สาย อาจารย์สันซาวแชแนลครับผมนี่เจ้าของช่อง ต้องมาถ่ายยามนี้ครับถึงบ่มีลิขสิทธิ์ <laughs> ถ่ายยามนั้นบ่ได้ กำลังรื้อของครับ ว่าสิเล่นตั้งตี 3มาเล่นบ่ได้ครับเหตุการณ์ปกติงัวน้อยออกลูกต้องไป ลัดเอาน้องงัวซะก่อน
แม่นครับ
นี่ทีมงานเพิ่นสิไปลัดเอาน้องงัวครับ <laughs> ก็เลยต้องเลิกซะก่อนครับผม เลิกเก็บของครับ กำลังครับ จากไฟแสงสี กำลังเก็บนี่ทีมจอเขากำลังเก็บครับ ทีมจอนี่อยู่ประจำกับ แสงทองฟินแลนด์ครับผม มีแต่ผู้รูปหล่อๆครับ รูปหล่อๆแล่นไม้ก็เก่งครับผม แม่นบ่อ้าย ได้ยินข่าวว่าเป็นแล่นไม้ได้อยู่บ่ โอ้
งานพิเศษ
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 มันก็ธรรมดาล่ะต้องหาอยากหากินนะเพื่อ เงินเพื่อค้ำเฮ็ดได้เบิดแล้วครับผมได้เงินพร้อมมีแห้งพร้อมครับผม
เป็นมึงยังล่ะแบบกูสงสัย
ก็เดินมานั่งร้าน ครับทีมจอ กำลังเก็บครับทีมงานคนรุ่นใหม่ครับมีแต่วัยรุ่นครับนี่โอ้ รูปหล่อครับผม ใช่ป่ะโอ้ยอาจารย์นักดนตรีมือกลองครับผม
ผมมือคีย์บอร์ดครับผม
snare แตกครับผม <laughs> มือกลอง snare แตก
มือคีย์บอร์ดครับ
ฮะ
ผมมือคีย์บอร์ด
มือคีย์บอร์ดบ่แม่นบ่บ่เชื่อหรอกคือเห็นไปวับวับอยู่
มาหยอกเขาซื่อๆครับ
อยากเขาว่าอยากทิมครับ
นี่อาจารย์ นี่อาจารย์ยังก่อนชื่อเจ้า
ไหนครับ
อาจารย์ไหนเนาะอันนี้อาจารย์แม็กเนาะ
อาจารย์ไหนมือทับเปียดครับ
มิสเตอร์ไนครับมีช่อง
นี่
YouTube ด้วย
อาจารย์แม็ก
อาจารย์แม็กน้อยครับ
ดัมเปอร์
แม็กน้อย Official ครับหาเบิ่งใน
โอ้
YouTube ครับคันหาพ่อสิให้เลยครับ
บ่
อันแม็กนี้ครับ
บ่มี
แม็กน้อยไม่กวางหลุดมือ
อันนี้อาจารย์ยังนี่
อาจารย์มอดมือทับเปียดครับ
อาจารย์มอสสตูดิโอครับผมนี่
มันน้อยสตูดิโอครับ
อาจารย์มอดมือทับเปียดครับ
มือบล็อกปอกแป๊กบอกชื่อเพิ่น
โอเค
มือคุเคาะคุ
มือเฟอร์กสัน
ผมเล่นฉาบครับผมเล่นฉาบ
ชื่อเฟอร์กสันเจ้าดังดีนะ จวดคือ การ
ว่าอยากขอมอนิเตอร์อันนั้นอยู่ครับ เสียงอันนั้นไหมเสียงอาจารย์เสือไหมครับ
โอ้ย เสียงแดนเซอร์
ครับ
แบกเอา
ได้เดี๋ยวจัดให้
เสียงคนหนาเสียงคนเต้นหนาหาดน้ำครับงานหนาเนี่ยครับ
แบกเอา
ได้เดี๋ยวจัดให้อ้าเลย
เอามอนิเตอร์แบกเอา
บ่ให้
ใช่
ให้ที่แบบอายุ
เสียงอ้ายว่ะ ไม่เจอหางเครื่อง
กูได้ตีกัน
เอ้าป้าเชื่อไปแต่ย่ำไหนลูกชิ้นนั่น
เครื่องเสียงนี้ม่วนหลายคนให้ลูกศิษย์
บ่โอ้คือดีแท้ โอ้เนี่ยน่าหลาย ปลาเหียนครับ
อยู่ข้างอันนี้สงสัยว่าได้พอดีคือสีเมาแห้งนะ
ว่าดีว้าย แล้วตีมือเป่าบ่นี่
ครับ
เป่าหรือดูด
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อุ้ยเกินในโลกเลยนี่
ฮะ
เกินเป้าเกินเป้า
มาจาวาเนาะบาทผู้ใดเอาจั่วมาผู้ใด ฉันจะเอาจั่ว ฉันเอาจั่วมาบ่ จั่วมาบ่คือเกิน นี่ครับอาจารย์ เกมครับเพิ่นทีมไฟครับ นี่แล้วสุดท้ายไอ้ก็เก็บของครับผม กำลังเกินรถมากครับ เก็บขวดด้วยนะครับเด้อ เหยียบขวดด้วย นะครับทีมงานจันเจ้าเพิ่น กำลัง รื้อเวทีรื้อไฟ จากเพิ่นรื้อครับ ไม่จานเตามือไฟทางไหนวะ
นอนไม่นอนไปนอน ปวดหัว แม่ข้ากินเหล้าปวดหัวเสร็จ
ทีมงานจานฉันครับ ทีมไฟเพิ่นนอกผู้หนึ่งมาสั่นงานหลาย
ใช่เรามีเหมือนอาจารย์จอยซอยอยู่
งานหลายๆนอกผู้หนึ่งครับ ธรรมดาครับแล้วรอบว่าพันแม่มาพอกันตาคนตาความกินครับผม
โอ้ยแม่ความเจ้าหลายจ้อย
ใช่ครับว่าไม่
อาจจะได้ใจเจ้าของกับผู้ใดครับ
สมมันเจ้าได้บวชเฮียนมาเนาะเว้าคือนักบวชนี่
หน้าจิตตังคนละความคิดครับผมมือจำบดีซีมือไก่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> ทอดแท้คือหยังเนี่ยครับ
แจ้งสีตัวคนดังมาติดท่าทางนี่เลย
เออ
ที่เรียนตัวเลย ว่าจะไปเลย
ก็ต้องท่าทางละธรรมดาละ
ต่อไปยังสิเรียนตัวเลยต่อไป
คันคอยดังคอยก็ท่าทางกันแล้วโอ้ย
ไปไง โอ้ยก็ไป
มันมากสียับสีแม่มัน
อัน สีกับขี้เหี้ย ยิงสิแหละ ถ้าบ่ดังเขายังกึ่งอยู่
มีเสียงแห้งท่าทางนี่
เออ
เศร้าไปน้ำแพ้ผ้าอย่างบ่ได้มีเสียงนี่
โอ้ข่อยแห้ง อยากเช่ามีอีกแหละ ข่อยลาออกแล้ว
นี่ตกแล้ว
ผมลาออกเรียป่า
หมอ
ลาออกจากห้วยยันแล้วบอกเขาแล้ว ว่าให้บอกแต่หัวหน้า
เพิ่นว่า
ถาม
ห้ามออกเขามาเลยออกบ่ได้
ขึ้นหลังเสียลงบ่ได้
ครับก็เป็นตายว่าท่านยังเข้าได้ก็ แต่ยังมีชีวิตอยู่ไปเรื่อยก็ตามออก
ไปเรื่อย มันจะได้ล่ะ อัน ผมกลับไปดูแลพ่อกับแม่ที่เพิ่นอยู่สองเฒ่าครับ
โอ้ด้วย ด้วยเหตุสุดวิสัยขนาดเห็นใจครับผู้การี
แม่น คันสิไปดูแลตอนเพิ่นไปบ่ได้มันแม่นบ่
มันบ่ถึงหลักแล้วเลย มันถูกเทียนบอกอยู่ห่างมันบอกไปไทยเนาะถ้ามีชีวิตอยู่ต้องไปดูแลครับ
แต่นี่ผม นั่นแนว ตอนเพิ่นล้มเพิ่นอะไรเพิ่นบ่จังสิไปดูแล
แม่ครับตอนนี้คือว่าจะเป็นตอนนี้เห็นใจอยู่
มันบ่แม่นเด้ มันก็ต้องไปตอน เพิ่นอยู่ดีสำบายเนาะ
ส่วนมาก ออกไปดูแลพ่อแม่กับเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
ครับ
แต่ส่วนมากคนมันบอกออกไปดูแลพ่อแม่ไปอยู่ว่องใหม่นะส่วนมาก
ผมคิดแล้วผมว่าผมบ่ไปเพราะว่ามันออกต่างจากความคิดของเจ้าของนะ
ครับ ครับเศร้าจากนี้คือเศร้าเลยบ่อยจอยครับ
แม่นครับ คือบ่ได้ไปนำไผนะ
ครับ
บ่ได้ไปนำเครื่องเสียงก็สิเฮ็ดก็แก๊กอยู่นำพ่อแม่อยู่บ้านนะครับ
ครับถูกต้องนะครับ
จัง
แต่แค่คุณพ่อแม่เลี้ยงมา
ว่า บ่แม่นว่ามีเรื่องผิดหยังกันดอกคือจะ คิดได้แต่โดนแล้วแต่หลายเดือนแล้วแต่ว่า เรามาหมู่บ้านหมู่ก้อนนี่ก็เลยบอกเรา คืออย่าง ฤดูกาลหน้าก็สิให้เพิ่นหาผู้ใหม่มานะครับ ต้องหาผู้ใหม่ได้สักวันน่ะหวะ สิมีดอกผู้มา บอกกันเนิ่นๆนะกันสิบอกโลด
จะเป็น ใจหรอก
ความจำเป็น มันมีผู้อยู่นำเพิ่นที่จะบอกโอ้กะลิโซนอยู่
ไปไฟที่มาเดี๋ยวไปไฟนี่พุ่นเด้อมื้อเช้าไปนอนก่อนเลย
อะไร จบ
ผมจะทั้งเรา
โอ้ยถิ่มไว้รอบวัดนี่ล่ะเขาจะมาเก็บออกอะไรเก็บออกเลย
โอมเอาดีนะโอม
ครับ อาจจะกำลังเอาคานไฟลงครับผม แน่ มาจานจันครับผม กำลังคานไฟลง กำลังถอยรถมาครับ รถแลกไฟ โอ้ น่าว่าแล้วเหยียบขวด รถไฟฟ้ารถไฟฟ้าว่าไอ้คือไหลลวดลวดด้วย รถไฟฟ้าวะ นี่ครับ อาจารย์บอลครับผม คนรูปรอ เจ้าได้เมียเจ้าคนเนี่ย เห็นว่า เนี่ยหลายด้วยเจ้า เสียบุเสีย กันเมียหลาย นี่ครับ สิบนิ้วพนมก้มกราบแฟนๆ
งานนี่ได้คลิปแล้วอาจารย์
ฮะ
งานนี่ได้คลิปแล้ว
3-4 คลิป เอาเวลาว่าง
เฮ้ยกลับไปนี่ไปท่าเอาคู่ไฟลงไฟอยู่บน อาจจะขาดสิ
เนี่ยคือจากว่าโอ้ว่าสิถ่ายอยู่
วันนี้อีกคลิปนึงวันนี้ที่ตั้งขึ้นเลย
<laughs> โอ้จากคักว่าอื่นมือติดตั้งให้เขาถ่ายอีก นี่ครับเทียบไฟของ เสียงหกครับผมนี่กำลังเอาลง กำลังเอาลงครับผม มาหาอาจารย์นักดนตรีอีกครับผมเนี่ยโอ้ยมุ้ยเอาไว้ไม่เอา
ยังมาแล้ว
เนี่ยขาดแล้วโอ้ว่าอยู่ เนี่ยขาดแล้วอาจารย์นี่ไหนนี่
ไม่กองบินพร้อมครับตกหัก
นี่ โอ้นี่นี่
โอ้แต่มันขาดครับแต่มันขาดจริง
เสียขาด
ของไอ้คิดครับอันนี้ตัวนี้ของไอ้คิด
โอ้ของอาจารย์คิก อาจารย์คิกนี่มาจากวงไหน
เสียงอีสานครับ
โอ้ วงไงตัวนี้พ่อมันตีกลองบลึมบึมบั่มไป ตีกลองสุดยอดดี เจ้าก็สุดยอดดีเสียแตกอยู่ล่ะ โอ้แตกแล้ว
แจ๋นี่ครับอยู่ใช่น่ะ
โอ้เสนาเข้าไปโอ้หุ่น
อยากได้ผู้สนับสนุนไม้กลองครับตอนนี้ไม้กลองเบิดแล้ว
เจ้า อย่าตีเบิดได้ผู้ดาวฟ้าหมอให้เจ้าตีได้ มันเบิดเงินเจอ เบิดเงินเจอเอาฟ้าหมอมาตียากได้ ไปมีเสียงอะไรได้ฟ้าหมอ เอ้าโอ้ยมืดระบาดนี่ มืดเดียว ครับกำลัง เก็บไฟโอ้ยดับแล้วโอ้ย มืดเรียบร้อยแล้วครับบาทฝากกดไลค์กดแชร์นะครับมืดเดียว ไฟบ่พอนะครับ ผมจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเด้อครับ